ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชราประตาดขามแก่นจงอางพรั่งสอดแจงค่ะ เริ่มจากห้องเงาสาวโสดคือเก่าเดี๋ยวสิพาไปต้มน้ำสมุนไพรดื่มกันนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะปลอดภัยดีค่ะทุกคนค่ะ ต้มน้ำสมุนไพร เอ้า แม่นอีหยังพุ่น ขัวอีหยังโคเลโคเลโคเลก
ล่างบอกหอยไหมแม่
ให้กินน้ำแน่
แม่สังเกตเห็นตะไคร้อยู่ไสบ่
บ่เห็นกูหาอ้อมบ้าน
บ่มีแล้ว
ตะไคร้ใบมะกรูด
อยู่ในตู้เด้
ฮะ
บ่มีบ่มี
นี่
บ่มี
นั่นใบบักกูดน่ะ
ได้แบบสุด
นั่นต้นใหญ่ๆนี่แม่นหมด เห็นบ่นี่เออคืออยู่นี่กกบักกูด
อันนี้บ่
เออนี่ล่ะ ข้ามไปนี่ข้ามมันแม่น้ำนายไปนี่ ข้ามแม่น้ำนายไปนี่ ว่าแต่หมาบ่ไล่เท่านั้น
หมาอะไรเหรอ
สองพระเอกกำลังขัวอิหยังโคเลโคเลกอยู่ใส่เบิ่งก็ดู โอ้ เขาก็ไปหาหอยมาสิต้มหอยว่าซั่นว่า สองพระเอกพี่น้อง
มันบ่ร้อนแหม
สองพระเอกเพื่อนเก๋อเพิ่นสิต้มหอย เอาอันนั้นแหมเบิ่งสิบอก
เนี่ย
นี่เอาอันนี้ไปกวน เออกวนจั่งซี้ กวนไป
ยังก็บ่รู้
เออนั่นล่ะ
ให้ไปแล้วครับ
โอ้ยบัดกูกลับไปอันซิดอยู่บักโดน
กวนกวนเออ วิธีล้างบักหอยมันจะบ่บาดมือมันจะสะอาด คันอยากคันอยากให้มันสะอาดคักนั่นอันอยู่ทางหลังนั่น ขัดออกแต่ละทีละหน่วยเออ สองพระเอกเพิ่นสิต้มบักหอยพี่น้อง พระเอกแบมกับพระเอกเสกค่ะ
มันจะได้กินง่ายด้วยเหรอเนาะ
แต่ว่าสาวจงอางต้มสมุนไพรค่ะ ปลอดภัยค่ะปลอดภัยปลอดภัยค่ะพี่น้อง ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ
เป็นจังซี่
เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง น้ำต้มสมุนไพรสาวจงอางค่ะ ต้มดื่ม ดื่มแทนน้ำเลยนะคะนี่สาวจงอางจะต้มดื่มแทนน้ำเลยค่ะ ดื่มสมุนไพรแทนน้ำเลยใครอยากจะดื่มก็มาเอากับสาวจงอางได้นะคะ นะคะแดนเซอร์หรือว่าหมอลำใครจะดื่มก็มาเอากับสาวจงอางได้เลยนะคะ บ่แพงค่ะ กินแทนน้ำค่ะฮ้อนๆค่ะซดเข้าไปมีแห้งคือหยังนี่พี่น้อง ซดเข้าไปมีแห้งคัก เบิ่งพุ่นเบิ่งสีน้ำเด้อ เห็นบ่พุ่นโอ้ยว่าแม่น้ำชาโลด สมุนไพรค่ะ สมุนไพรค่ะ เห็นบ่ เหลืองอุ้ยหุยค่ะ น้ำต้มสมุนไพรค่ะ อยู่นี่มีแต่สมุนไพรที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ สมุนไพรไทยค่ะ บ่ว่าจะเป็นตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด หัวหอม หัวกระเทียม อ่า ขิง กระชาย กะเพรา โหระพา แล้วก็หอมหัวใหญ่ อิหยังต่างต่างนะคะ สาวจงอางใส่ลงไปหมดล่ะซุอย่างล่ะค่ะ ที่เป็นสมุนไพรค่ะ เครื่องแกงต่างต่างล่ะพี่น้อง สมุนไพรเครื่องแกงค่ะ เห็นบ่ค่ะ น้ำเหลืองอุ้ยหุย เดี๋ยวพอต้มแล้วน้ำเพิ่นออกแล้วบัดนี้ก็สิไปปล่อยไว้จักห้านาที เพื่อให้ เพื่อให้ตะกอนมันนอนเนาะ แล้วก็จะค่อยตักเอามากินค่ะ นี่ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองค่ะ จะได้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เป็นบ่นี่ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เจ้าของค่ะ เอ่อ จะได้ขับเหงื่อครับ เบิร์นหน้าท้อง สูตรนี้เบิร์นหน้าท้องได้นะคะ ไขมันต่างๆนะคะ ลดไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ทำให้แบบว่าเป็นยาระบายเหมือนกัน กระเทียมก็ช่วยในระบบลำไส้นะคะ พืชหัวต่างๆนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบลำไส้ต่างๆ สารพัดนึก สารพัดอย่างนะคะ เอาใบมะกรูดใส่หลายๆก็โอ โอเค อเมซอนแล้ว
แม่นบ่
ควร ควรห่วยๆพี่น้องค่ะ นี่ พู้นน่ะ น้ำสีทองอร่ามเชียวนะคะ ได้แล้วค่ะ สองแก้วนี่ ก็จะกินสองแก้วค่ะ นะคะ เหงื่อออกดีปานหยังผลอายหวนๆ นี่ น้ำสมุนไพรของสาวจงอางนะคะ อืม เห็นบ่ แก้วหนึ่งเหลืออีกแก้วหนึ่งค่ะอยู่ในหม้อนี่เห็นบ่พี่น้อง น้ำสมุนไพรค่ะ กินดื่มนะคะ เพื่อ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เราจะได้แบบว่า มีธาตุไฟเพิ่มมากขึ้น จะได้แบบว่ามีธาตุไฟ เพิ่มมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้น นะคะ นี่ แก้หวัดแก้ไข้แก้ไอแก้ อ่าไอเย็นเข้าสู่ร่างกายเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย หวัดไข้ไอเย็นนะคะต่างๆเข้าสู่ร่างกายเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ ต้องดูแลตัวเองนะคะอากาศหนาวๆสิเหมาะมากเลยค่ะพี่น้องสำหรับที่สิต้มกินนะคะ บ่มีอันใดเลิศเท่าสมุนไพรไทยแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะป้องกันไอเย็นเข้าสู่ร่างกายค่ะ อากาศหนาวๆยามมื้อเช้าต้มแทนน้ำชาต้มแทนกาแฟมีประโยชน์ นะคะมีประโยชน์กว่าชาแล้วก็กาแฟนะคะ นี่ มีประโยชน์กว่าชาและกาแฟนะคะ ดื่มแทนน้ำชาแล้วก็น้ำกาแฟค่ะ มีประโยชน์กว่านะคะสมุนไพรล้วนๆเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คันอยากให้กินง่ายก็หยอดน้ำตาลเข้าไปประมาณสองช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลเข้าไปสองช้อนโต๊ะนะคะปริมาณน้ำหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรใส่น้ำตาลสองช้อนโต๊ะให้มีความแบบว่าหวานนิดเดียวนะคะอย่าให้หวานมากถ้าหวานมากเดี๋ยวเป็นเบาหวานเด้อ กินฮ้อนๆเข้าไปแล้วมีแห้งท้องยาวๆพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะหากพี่น้องสุขุสุขคนดูแลสุขภาพค่ะสุขภาพดีจากภายนอกสู่ภายในนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะดูแลสุขภาพทุกท่านทุกคนก็แล้วกันค่ะ